แล้วกันเพราะว่าสาวสวนแตงนี่ผมคิดว่า มันยังไม่เป็นเพลงที่ให้ทุกคนได้ยกย้ายเท่าไหร่แต่ผมร้องสดให้ฟังนะครับ สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงน้องมาเลือลั่นดังโจทย์จันไปทางทั่วกรุง เพราะเข้าประกวดเวทีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพจะมาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ โอเค นะฮะ มีครูด้วยครับ มาอะไร โอ้ย นี่พอเพลงแรกผ่านมาเพลงที่สองก็มาอีกนะครับ เราติดไว้งานหน้าแล้วกันตอนนี้เราจะพาทุกคนเต้นกันก่อนเพราะเรานี่เดินทางกันมา นะครับวันนี้มีแต่เพลงเร็วครับที่นำมา อ่ะเพลงนี้ครับ โยกย้ายใส่ให้ไปพร้อมกัน เอวเอวเอวหัวหัวหัวไหล่เอวเอวเอวสายตูดเลี้ยวไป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  ติดใจรถแห่หน้าเวทีจังหวะนี้เคลียร์พื้นที่ก็ติดเพลงรถแห่ไม่ต้องนอนสุดแค่ไหนเติมไปไม่ต้องทนติดเพลงรถแห่ข้างเวทีกล้องของจังหวะนี้เตรียมตัวแล้วก็โดนติดสาวรถแห่ก็จะโดนพร้อมกันตะโกน FC รถแห่ อาการมันเป็นยังไงลำโพงข้างซ้ายเด้งมาฝุ่นตลบทั้งวันตั้งแต่ 12 นาฬิกาอาการมันเป็นแบบไหนทำไมต้องตีลังกาก้มต่ำไม่สุดใครพร้อมใจกันโชว์ลีลาเป็นไทยบ้านจบจบจบสามชาไม่ต้องเก็บต้องไว้ใส่เต็มมาดีกว่าเตรียมตัวจบจบจบวะวะ เราลงไปกับพื้นฟิวโคตรได้ออกไปไปไปซ้ายไปไปไป ไปไปไปซ้ายเอวเอวเอวหัวหัวหัวไหล่เอวเอวเอวสายตูดแล้วไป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  ติดใจรถแห่หน้าเวทีจังหวะนี้เคลียร์พื้นที่ก็ติดเพลงรถแห่ไม่ต้องนอนสุดแค่ไหนเติมไปไม่ต้องทนปิดเพลงรถแห่ข้างเวทีกล้องของจังหวะนี้เตรียมตัวแล้วก็โดนติดสาวรถแห่ก็จะโดนพร้อมกันตะโกน FC รถแห่ ขอเสียงคนหน้าตาดีดังๆหน่อยได้ไหมครับ สุดยอด อาการมันเป็นยังไงลำโพงข้างซ้ายเด้งมาคนตลบทั้งวันตั้งแต่12 นาฬิกาอาการมันเป็นแบบไหนทำไมต้องตีลังกาเอาก้มต่ำไม่สุดไม่พร้อมใจกันโชว์ลีลาเป็นไทยบ้านเจ้าเจ้าเจ้าสามชาไม่ต้องเก็บต้องไว้ใส่เต็มมาดีกว่าเตรียมตัวเจ้าเจ้าเจ้ามันว่า ต่อลงไปกับพื้นฟิวโก้จะเอาไปไปไปใส่ไปไปไป ไปไปไปใส่เอวเอวเอวหัวหัวหัวไหล่เอวเอวเอวสายตูดแล้วไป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  ติดใจรถแห่หน้าเวทีจังหวะนี้เคลียร์พื้นที่ก่อนติดเพลงรถแห่ไม่ต้องนอนสุดแค่ไหนเติมไปไม่ต้องผ่อนติดเพลงรถแห่กลางเวทีกลองสดจังหวะนี้เตรียมตัวแล้วก็โดนติดสารถแห่ก็จะโดนพร้อมกันตะโกนเอสีรถแห่ พร้อมกันไปไปไปใส่ไปไปไป ไปไปไปใส่เอวเอวเอวหัวหัวหัวไหล่เอวเอวเอวสายตูดแล้วไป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  ขอบคุณครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณอีกรอบ ขอบคุณอีกรอบเลยโอ้มีเสียงจากหลังเวทีด้วยนะฮะ วันนี้ enjoy สนุกมีความสุขมากๆวันนี้ทุกคนสนุกกันไหมครับ ว่าไงจ๊ะ อะไรนะ ขอเพลงฮูดซิปหน่อย ไว้โอกาสหน้ากันนะคุณแม่ตอนนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับ ขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยนะครับคุณแม่นะครับอุ้ย ขอบคุณครับ อันนี้คุณแม่จะร้องเพลงอะไรครับ ไม่ใช่ โอ้ เศร้าใจ คุณแม่เป็นอะไรอะเศร้าใจอะ หืม อันนี้คุณแม่มอบช่อให้ผมใช่ไหมขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ
หันหน้าดิ โอ้ยนี่ศักดิ์สิทธิ์นะลูกแม่เอบนได้โอเลย
อุ้ยบนยังไงบนได้โอ บนได้โอ
ขอบคุณนะครับ
พูดผิดต่อปากเลย
วันนี้ขอขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านนะครับ ผมขอบคุณสถานที่นะครับ วันนี้ได้ข่าวว่าใครนะ เมื่อกี้คุณแม่เมื่อกี้นะแม่เอใช่ไหมได้ข่าวว่ากำลังจะกลับบินกลับนะครับ อเมริกาเลยใช่ไหมโอ้ต่างประเทศเลยนะ ต้องขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้ ที่ต่างประเทศนั้น 5 ปีเลยเหรอ 5 ปีเลยนะครับ ขอให้เป็น 5 ปีที่มีความสุข มีแต่รอยยิ้มนะครับคุณแม่ การงานราบรื่น นะ รักมา5 ปี ขอคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ ฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ ว่าวันนี้ มีความสุขมากครับ วันนี้ใครที่จะเดินทางกลับบ้านต้องขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ วันนี้มีความสุขมากๆ สุดท้ายนี้น้องโนต้องขอกล่าวขอบคุณทุกคนนะครับ ผมวันนี้ขอบคุณมากครับ วันนี้หมดหน้าที่ของน้องโนแล้วลาไปก่อนครับ เจอกันโอกาสหน้า บ๊ายบายครับ
กลับแล้วเหลือสามีที่บ้าน